งานวันนี้ก็เป็นงาน ห้าสิบ หนุ่มโสดในฝันของ CLEO นะคะ ที่เราจัดกันขึ้นทุกปีเลย นี่เป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วค่ะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตำแหน่งค่ะ รวมถึงตำแหน่งสุดยอดหนุ่มโสดในฝันประจำปีด้วยค่ะ คือปีนี้เทรนด์ผู้ชายพี่มีความรู้สึกว่าจะเป็นแนวแบบหล่อคุณชายคุณชายขึ้นน่ะ หล่อ grooming นิดนึงไงแล้วทุกคนก็จะแบบหุ่นดีมาก ปีนี้หุ่นดีกว่าทุกปีจริงๆค่ะ ปีนี้พี่ว่าฮอตแล้วก็หล่อค่ะ
มีการเตรียมตัวโดยการแบบพักผ่อนให้เพียงพอมากกว่าครับ แบบใช้ชีวิตแบบสนุกๆไปอย่างเงี้ยครับ
เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก็หวังว่ามันจะดีเข้าในสายตาของเพื่อนๆทุกๆคนอะไรเงี้ยครับ
มานี่ก็เจอแต่แบบคนหล่อๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยโอ้โหมองซ้ายมองขวามีแต่คนหล่อๆนะ
ก็เตรียมตัวมาพอสมควรครับ
เตรียมตัวมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทำทุกอย่างเต็มทุกอย่างไว้
ฝึกเดินแบบนิดหน่อยอะไรแบบนี้
อยากได้สักรางวัลหนึ่งอะไรก็ได้
คิดว่าใครได้เราก็ดีใจด้วยกันหมดนะครับ
รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้มาอยู่ณจุดนี้ ก็ทำให้ผมได้รู้จักเพื่อนๆมากมายเพิ่มขึ้นครับ และได้มีโอกาสในการหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นครับ
ทำทุกอย่างให้เต็มที่พยายามให้แฟนๆหรือสาวๆเนี่ยที่มาดูในวันนี้มีความสุขมากที่สุดครับ
CLEO Most Eligible Bachelor สองพันสิบหก ก็เป็นงานที่สาวไทยทั้งประเทศรอคอย แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นเคยนะคะ
แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย จะมีทั้งตี๋ทั้งฝรั่งทั้ง โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
คลีโอกับ ห้าสิบ หนุ่มโสดก็ทุกคนเนี่ยแซ่บมากแบบโปรไฟล์ดีมากก็เราจะให้ทุกคนหน่อยทุกคนเนี่ยแบบอาจจะได้รางวัลบ้างแต่ก็เป็นทุกคนค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่หญิงแย้ได้มางานหนุ่มโสดคลีโอขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบวารีดำเนิน หรือเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าน้ำเดินมากจริงๆ
ห้าสิบหนุ่มโสดหน่อยครับ
Walking down the street and you hear that heavy beat, can't help but walk your feet down all the way till you meet people laughing and dancing all night long, and through the flashing lights, See the band playing their old song.
และรางวัล The Most Eligible Bachelor สองพันสิบหก ได้แก่
อ้ายเธอคนที่ได้ต้องกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งนะ มันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเลยอะ
หมายเลข สามสิบเก้า เกรซพลอัศวมั่นคงค่ะ
To the beat, if you can take it, go ahead, let your hands hit the ceiling.
เขาประกาศผลแล้วแบบบอกว่าเป็นชื่อเกรซเงี้ยคือแบบพี่ๆทุกคนคือแบบมาเขย่าตัวเกรซก็แบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยแบบเกรซได้จริงเหรออะไรเงี้ยครับเพราะก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณ CLEO และก็แพนโดล่าด้วยนะครับที่ ยอมรับและก็เลือกในตัวเกรซนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง ห้าสิบ คนเลยนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดครับผม